สวัสดีครับเพื่อนๆ อากาศดีๆ ยามเช้า ที่หน้าบ้านเราแสนสุขใจ และเอาดอกทองอุไรช่อใหญ่ๆ มาฝากกันครับเพื่อนๆ ดูนะครับ พี่สาวปลูกไว้ต้นไม่ใหญ่นะครับ โอ้โห แต่ช่อนี้ว่าใหญ่แล้วนะครับ มาเจอช่อนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากนะ เมื่อคืนฝนตกนะฮะ วันนี้บานสะพรั่งนะครับนะฮะ สวยๆ งามๆ นะครับ เอามาฝากกันนะครับ ส่วนด้านหน้านู้นนะครับ ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าบ้านนะครับ สวยมากครับ ช่อใหญ่มากนะครับ